ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคม พลาดไปแล้วไม่ได้แจ้งออกมาตรา สามสิบสาม มาส่งต่อมาตรา สามสิบเก้า จะแก้ไขอะไรได้บ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่ะนะครับ เนื่องจากไม่รู้เนาะไม่รู้ว่าส่งมาตรา สามสิบเก้า ทำให้บำนาญอาจจะได้รับน้อยลงนะครับ ก็เป็นเหตุให้ ส่งไปแล้วนะทำอย่างไรได้บ้างคืออันดับแรกนะครับ การส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ไม่ใช่เรื่องผิดนะ ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ แต่แค่ว่าในส่วนของ มาตรา สามสิบเก้า นะครับ หากส่งไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะส่งไปในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเนี่ยนะครับ มันเวลา คิดคำนวณบำนาญนะครับ ชราภาพ มันจะมีผลทำให้ฐานเงินสมทบที่จะใช้ในการคำนวณบำนาญน้อยลงนะ ฐานเงินสมทบ เพราะว่าประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม เนี่ยยึดตามฐานสูงสุด เอ่อ ตามฐานเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ในขณะที่มาตรา สามสิบเก้า ยึดฐานเดียวคือ สี่พันแปดร้อย บาท ฐานต่างกันเกือบ สาม เท่าเลยนะครับ ส่งผลให้ถ้าส่งมาตรา สามสิบเก้า ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ เวลามันเอาไปคิดคำนวณเฉลี่ยนะครับ ฐานมันจะน้อยลง พอฐานน้อยลงนะครับ เป็นผลให้บำนาญที่ได้รับน้อยลงไปด้วย อย่างนี้นะครับ ให้ดูตัวอย่าง ด้านซ้ายมือนะครับ ฐานอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย คือฐานมาตรา สามสิบเก้า กับด้านขวามือฐานมาตรา สามสิบสาม นะครับ สูงสุดของมาตรา สามสิบสาม คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ด้วยจำนวนปีที่ส่งประกันสังคมเท่ากัน แต่บำนาญต่างกัน สาม เท่านะครับ ส่ง ยี่สิบหก ปีของมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท นี่คือเงินบำนาญที่ได้นะ ในขณะที่มาตรา สามสิบสาม ฐานสูงสุดนะครับ ได้ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เห็นไหม นะครับ ต่างกัน ส่ง ยี่สิบห้า ปีนะ มาตรา สามสิบเก้า ได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท มาตรา สามสิบสาม ฐานสูงสุดได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท นะครับ นี่คือฐาน นี่คือความแตกต่างของฐาน นะครับคราวนี้ถ้าเผลอส่งไปแล้วนะครับเผลอส่งพวกนี้ไปแล้วทำอย่างไรได้นะครับ วิธีการเดียวนะ วิธีการเดียวไม่มีวิธีการอื่นที่จะ เปลี่ยนแปลงฐานเงินสมทบนะครับ ให้กลับมาอยู่ในมาตรา สามสิบสาม และฐานสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็คือ หนึ่ง การกลับไปทำงานนะครับ ส่งมาตรา สามสิบสาม แล้วก็งานนั้นต้องได้รับเงินเดือนนะครับ อย่างน้อยๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ และต้องทำต่อเนื่องเป็นระยะเวลานะครับ หกสิบ เดือนนะครับ หรือในระยะเวลาที่ทำให้ฐาน หกสิบ เดือนสุดท้าย หลุดจากมาตราสามสิบเก้า นั่นเองนะครับ นั่นคือวิธีการแก้ไขในหลักความเป็นจริงเนี่ยการทำแบบนั้นได้เนี่ยนะครับมันได้สำหรับคนที่อายุไม่เยอะนะครับได้สำหรับคนที่อายุ สามสิบ ปลายปลายสี่สิบ ต้นๆนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอายุ ห้าสิบ แล้วหรือ จะเกษียณแล้วเนี่ย มันยากที่จะกลับไปทำงานได้เพราะว่าหนึ่งเลยมันหางานยากก็พูดกันตรงไปตรงมานะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งนะเราต้องดูกันก่อนว่าเราส่งมาตราสามสิบเก้ามาเยอะขนาดไหนเพราะบางคนนะอาจจะส่งมาแค่ สองถึงสาม เดือนนะครับมันก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยมันมีผลแต่มีผลไม่เยอะไม่ได้ทำให้ฐานเงินสมทบเฉลี่ยน้อยลง ขนาดหนักอ่าไม่ถึงขั้นหนักขนาดนั้นก็มันก็น้อยลงเล็กน้อยนะครับตามตามการเฉลี่ยนะเพราะว่าส่งมาไม่เยอะเท่าอย่างเช่นส่งมาประมาณสามเดือนสี่เดือนอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าอ่าไม่ได้กระทบต่อบำนาญนะครับอย่างมีนัยยะที่ทำให้บำนาญลดลงเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็คงลดลงเล็กน้อยนะครับก็พอ ก้อมแก้มพอรับได้อ่าเราก็ไม่ต้องไปแก้ไขมันแต่ส่งมาจัดหนักจัดเต็มห้าปีเต็มในช่วงหกสิบเดือนสุดท้ายก็ ฐาน สี่พันแปดร้อย แน่นอนได้บำนาญน้อยแน่นอนนะแก้วิธีการแก้เดียวคือการกลับไปทำงานปรับฐานแค่นั้นแหละถ้ามันกลับไปทำงานไม่ได้ อีก อีกอ่าสุดท้ายแล้วก็ต้องทำใจอ่ะคือมันแก้อะไรไม่ได้แล้วเนาะก็ต้องทำใจนะครับแล้วก็ยอมรับ มันนั่นเองนะครับ ลองดูนะแชร์กันเข้ามาได้เลยใครมีประสบการณ์ประกันสังคมประสบการณ์ทางบ้านคำถามประกันสังคมแชร์กันเข้ามาได้ ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม